สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระดีๆมามอบให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคย ปิดทองตำแหน่งใดได้อานิสงส์เงินทองเข้าไม่ขาด เชื่อกันว่าคงไม่มีพุทธศาสนิกชนใดที่ไม่เคยปิดทองบนพระพุทธรูป เพราะนอกจากการบูรณะต่อพระองค์พระพุทธปฏิมาแล้วนั้น ตามความเชื่อโบราณการปิดทองพระยังสร้างอานิสงส์ทำให้ชาติภพหน้าเกิดมามีผิวพรรณที่ผ่องใส มีสง่าราศีเป็นมงคลแก่ชีวิต และแต่ละตำแหน่งในการปิดทองนั้นก็มีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป ปิดทองตำแหน่งไหนได้ผลดีที่สุด ส่งผลอะไรต่อเราในชาติภพนี้และชาติภพหน้า เราลองมารับชมกันเลยครับ ก่อนอื่นขอย้ำเลยนะครับว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ปิดทองบริเวณพระเศียรหรือศีรษะ ตามความเชื่อโบราณนั้นเชื่อกันว่าจะทำให้มีสติปัญญาที่ดี เฉียบแหลม มีความจำเป็นเลิศมากกว่าผู้อื่น การเรียนก็ดี การงานก็เด่น สามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาในชีวิตไปได้ด้วยดีเสมอ หยิบจับทำการสิ่งใดก็จะบรรลุไปตามจุดประสงค์เป้าหมาย ปิดทองบริเวณพระพักตร์หรือใบหน้า ใครที่ปิดทองในตำแหน่งนี้จะทำให้ชีวิตของคุณรุ่งเรือง มีแต่ความสำเร็จเข้ามาในชีวิตและครอบครัว หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง มีความสุข ปิดทองบริเวณพระอุระหรือหน้าอก การปิดทองในตำแหน่งนี้ได้อานิสงส์ในเรื่องของการเกิดความดี สง่าราศี เชื่อกันว่ามีผู้ชื่นชอบ เป็นที่รักใคร่ของใครหลายๆคน โดดเด่นเป็นสง่า เป็นที่ต้องตาต้องใจของใครหลายๆคน เป็นการเสริมเสน่ห์ของตัวเอง ปิดทองบริเวณพระอุทรหรือท้อง จะส่งผลทำให้ร่ำรวย มีกินมีใช้ พรั่งพร้อมไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง อุดมสมบูรณ์ทรัพย์ ปิดทองบริเวณพระหัตถ์หรือมือ เป็นการเสริมบารมี จะเป็นที่น่ายกย่อง ผู้คนเคารพยำเกรง ปิดทองบริเวณพระบาทหรือเท้า ส่งผลให้มีความเป็นอยู่ที่ดี มั่งคั่ง สมบูรณ์ด้วยที่พักอาศัย และยานพาหนะในการเดินทาง การปิดทองบริเวณพระนาภีหรือสะดือ มีความเชื่อว่าผู้นั้นจะไม่เจอกับความอดอยาก มีเงินมีทองใช้ตลอดชีวิต ปิดทองบริเวณฐานรองพระองค์ มีความเชื่อกันว่าจะช่วยส่งเสริมเรื่องเกี่ยวกับการงานอาชีพ หรือหน้าที่การงานให้มั่นคง ขอขอบคุณที่มาของข้อมูล เว็บไซต์ postsara.com คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิป และขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ